ส่วนตัวนะไม่ค่อยชอบทรงผม ตรงที่มันเป็นปลอยผมปล่อยออกมาฉันรู้สึกว่ามันดูน้อยดูบางดูไม่ค่อยหนาเท่าไหร่คือก็พอเข้าใจได้อยู่ว่าผมทั้งหลายแหละมันเอาไปถักเปียแล้วก็มัดรวบเกล้าขึ้นด้านบนแล้วก็ปล่อยผมมาที่มันเป็นปลอยก็คือส่วนผมที่เหลือเนาะแต่เธอเข้าใจเปล่าว่าจะเธอชอบผมหนาๆน่ะชอบผมเยอะๆอันเนี้ยคือปล่อยมาน่ะก็คือดูน้อยมากเป็นปลอยไงยิ่งไปดูในเกมคือยิ่งน้อยจริงเห็นสภาพอย่างนั้นแล้วก็คือนึกสภาพได้จะเธอกินยำเยอะหรอจะเธอขาดธาตุสังกะสีหรอ อะไรประมาณเนี้ยก็คือผมดูน้อยค่ะตรงปลอยที่มาด้านหลังก็คืออยากให้มันหนากว่านี้เนาะตรงจุดนี้แหละที่ฉันไม่ค่อยถูกใจสักเท่าไหร่ส่วนตัวชุดโมเดลคือชอบนะสวยคือธีม skin เนี้ยมันเป็น feel แบบว่า ดูสดใสดูสวยดูน่ารักอะไรอย่างงี้เนาะชุดอย่างเงี้ยที่ฉันมองเห็นนะก็คือมันให้ feel แบบว่าเป็นมาดามเป็นคุณนายเป็นราชินีเป็น queen อะส่วนตัวถูกใจฉันไงสไตล์อะไรแบบนี้เนาะอันนี้ก็คือชุดโมเดลให้ผ่านค่ะแล้วก็มีมงกุฎด้วยนะพวกเธอดู มีมงกุฎด้วยอ่ะก็คือเลิศให้ความรู้สึกคือเป็น queen และหนึ่งเนาะ อ่ะแต่คือเพิ่งเห็นว่ามีหลอดไฟตรงนี้ด้วย เป็นนางเอกโฆษณาหลอดไฟแล้วนะคะหนึ่งแต่จะแบบไม่ได้ไปติอะไรตรงนั้นหรอก ความสวยมันก็กลบไปนะคะตรงชุดอะไรเงี้ย แต่ที่รู้สึกว่า จึงเพราะว่าความแบบใหม่แบบสับแบบเป็นกระโปรงลงมาแล้วให้ feel เหมือนแบบยืนอยู่บนแท่นน้ำพุ ให้ความรู้สึกว่าเหมือนนางเป็นแบบรูปปั้นเทพีรูปปั้น queen อะไรอย่างนี้เลยคือยืนบนแท่นน้ำพุแล้วก็มีน้ำฉีดน้ำพุ่งขึ้นมาอีกก็คือแบบเป็นการดีไซน์ที่แบบใหม่แบบสับแล้วฉันก็รู้สึกชอบนะคะตามจุดๆนี้เนาะ
ไปตอแหลกันค่ะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง SERASEJAI อีกเช่นเคยนะคะและในวันนี้นะคะก็ถึงเวลาการรีวิว skin ใหม่ของ Lissandra นะคะจะว่าเป็น skin ใหม่ไหมมันก็เป็น skin แรกปะก็คือ Garden Party Lissandra นั่นเองนะคะเดี๋ยวมาดูท่าวาร์ปกัน ก็เป็นการแบบ โอ้โหปล่อยดนตรีแล้วก็เล่นกับน้ำพุ ก็ดูสวยนะก็คือชอบอยู่นะคะ เลนล่างบวกสนั่นไปไหมคะเพิ่งเวล1เองเนาะ โอเคค่ะเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเรามาลองดูที่ skill 1กันก่อนละกัน ดูเหมือน feel แบบยิงเข็มที่แบบน่ารักน่ารักออกไป ซึ่งดูไม่เจ็บเลย เนาะดูแบบไม่เจ็บเลยอะเนี่ย แต่เอฟเฟกต์ slow ก็คือเปลี่ยนเนาะให้ดูเป็น feel เหมือนเป็นน้ำนะ อยู่รอบๆเนาะโอ๊ยอีดอกอุ้ยตายแล้วมันเวล2ก่อนฉันชิบหาย ชิบหาย อันนี้ค่ะ เออตอนล็อกก็นี่ก็เป็น feel เหมือนแบบเป็นคลื่นน้ำมาล็อกเนาะ เออก็ให้แบบเหมือนเปลี่ยนไปเลยจากน้ำแข็งไปเป็นน้ำนะคะ เพราะว่ามันก็ดูอ้าวคือแบบ คนกำลังพูดอยู่ว่าฉันไม่รอดละ โอ้ยมัวแต่อธิบายอยู่ค่ะ ฉันว่าฉันอาจจะโดนกดเลนแล้วมั้งเนี่ย เพราะว่าแบบนางน่าจะแบบเวลเยอะกว่าฉันแล้วว่า1เวลอ่ะ เพราะว่าได้เก็บ kill ฉันไปได้ก่อนเนาะ โอเคอ่ะไม่เป็นไรก็ safe safe ไปก่อนละกัน Oh my gosh แต่ว่า skill นี้ feel แบบมือ ทาเล็บเจลปะเนี่ยเมื่อกี้ เป็นเอฟเฟกต์ skill ที่ดูน่ารักเนาะ skin เนี่ยให้ feel แบบดูน่ารัก แต่ก็ดูไม่เจ็บดูไม่แรงอะไรเลยนะคะ ช่วงแรกเราโดนกดเลนเนาะตอนนี้ก็คือ safe safe ไปก่อนเนาะนี่นะ คือแบบ Oh my god อ๋อนางเวล5ก่อนฉันแล้วชิบหายตายไหมเนี่ยอ้าย warp ไม่ได้สลับตัวไม่ได้เก็บฮันนี่ฟุตเก็บฮันนี่ฟุตอังงำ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 อังงำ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 อ๋อเก็บทันค่ะ โอ้โห Lissandra ปะทะ Lissandra แมตช์นี้ฉันให้ชื่อว่ามุนินปะทะมุตานะคะ เออ เก็บแรงแค้นมาใส่ไฟเลยเนาะเดี๋ยวฉันใกล้เวล5และนางเสียอะไรไปเยอะมากนะอ่ะมาดิอีมุนิน แกไม่รอดแน่อีมุนินนี่ เรียบร้อยแล้วพวกเธอดูตอนนางลากวิญญาณระเบิด คือดูแบวมาก เดี๋ยวชิ้นแรกขึ้นเป็น Boots of Mana ก่อนเนาะเดี๋ยวชิ้นต่อไปก็น่าจะขึ้นเป็นของแบบ Full AP เลยแหละเอาแรงๆไปเหรอลีโอน่ารอซ้อนอยู่เหรอเอาได้นะเดี๋ยวฉันเปิดให้ก็ได้มาเหรอมาเลยลีโอน่ามาค่ะมาค่ะ ได้ไหมเชซีซี โอเคไม่เป็นไร เมื่อกี้ถ้าลีโอน่า chain CC ทันมันมีสิทธิ์ที่จะฆ่าได้อยู่นะ เพราะว่านางก็ warp ไปไม่ได้ไงถ้านางโดนตันอะ แต่ก็ไม่เป็นไรแล้วกัน เดี๋ยวฉันจะเล่น safe ไม่ประมาทเนาะเพราะว่า Lissandra ฝั่งนั้นอะเล่นประมาทพอสมควรเลยตั้งแต่ kill ฉันได้ตัวแรกอะ เปิดเลยค่ะลีโอน่าเปิดให้หน่อย ฉันกับซินเฉามาแกงแล้วเนี่ย มันต้องได้สักตัวแหละ มาเริ่มเลย โดน1แล้วก็โดน2ค่ะ แต่เอาตรงๆนะ ฉันรู้สึกว่า skin เนี่ย ultimate เวลาขังคนอื่นอะดูน้อยมาก ดูไม่ได้หวือหวาเลย ฉันว่านางมูนินมันจ้องกล่องเฮสเทคอยู่แน่เลย ก็มาดิ Oh my gosh ก็แล้วไง ปล่อยกรงเล็บเล็บเจลค่ะหนีก่อนละ1แมตช์ โอเค ฉันว่าฉันยังไม่ประมาทดีกว่า เพราะว่าตอนนี้ฉันก็ยังไม่ได้เกิดอะไรไปกว่านางมากอะ่ะ อุ้ยกำลังไปค่ะ เดี๋ยวหวานมังกรให้ด้วยกำลังไปกำลังไปทุกคน จะทันไหมเนี่ย อย่าบอกนะมันกลับก่อน เดี๋ยวรอก่อน ไม่ออกมาเหรอ อ๋อดูท่าจะไม่เอาออกมานะ โอเค ถ้ามันเลือดน้อยกลับบ้านแล้วมาเอามังกรค่ะ มาค่ะ มาเอามังกรกันนะคะ อย่าปล่อยให้คุณนาย อย่าปล่อยให้มาดาม Lissandra ตีอยู่คนเดียวเนาะ มาช่วยกันด้วยค่ะ มาช่วยกันด้วยค่ะ อุ๊ย บนเราโดนแย่งลิฟต์แล้วหรือเปล่า <laughs> เรียบร้อยวอลวิกไปตีแทน โอเค คือฝั่งนั้นแลกลิฟต์ไปแล้วนะ เอาไงดี ฉันว่ามันมาปล่อยแน่ๆเลยอะกลางอะ คือฉันเปิดได้นะ แต่ว่าซินเฉาต้องช่วย ซินเฉาต้องช่วย มา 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 ตามมาเลย ฉันเปิดให้ก่อนเลยค่ะ แชร์อีน่ะ เอ้ย เอายีก่อนได้ไหม อุ้ย น่าเสียดายอะ เราเอาคนละตัวกันอะ แต่ว่าถ้าแบบเอายีก่อนตัวแรกฉันน่าจะไม่ตายนะ แต่ก็ไม่ได้เป็นไร คือเวลาฉันเล่น Lissandra ฉันชอบออก Awaken Soul Stealer มากอะ เพราะว่าเวลานาง ulti ใช่ไหม มันเหมือนเป็นการจับตายหนึ่งตัวน่ะ คือถ้าเราสังหารได้ มันก็ช่วยลด cooldown ulti อะ คือฉันชอบมากอะ ulti จะได้ใช้ได้ไวๆนะคะ นี่ไงมันเอามาปล่อยแล้วเนี่ย อะไรไอ้กอริลลาเธอหลงเธอเล็ดอะไรเนี่ย มันเหมือนกอริลลาหรอ ฉันถามจริง ฉันว่ามันเหมือนด้วงมากกว่า แล้วทุกคนปล่อยฉันกันคนเดียว ช่วยด้วย ช่วยด้วย แต่ตรงๆไหมฉันรู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าลิฟต์เลยอะ เอาดีๆป่ะ ลิฟต์แบบก่อนคือดีกว่าเยอะเลยอะ แต่ว่าเพื่อนซ้อนแล้ว ชิบหาย ทันไหมเนี่ย โอเค อีโมนินเตรียมเขตจบ แฟดไป ulti รอ ก็ดูรอดนะ เอาดีๆแล้วอะ skill ดูน่ารัก แล้วดู skill 2 นี่ คือแบบเป็น feel แบบปุ้งออกมา แล้วมีคลื่นน้ำล็อกอะ ดูแบบเอา อีแอตติ โอ้ my god แต่ไม่เป็นไรค่ะ ฉันปล่อยกรงเล็บเล็บเจลนี่จ้า คือที่จะบอกก็คือแบบ skill มันดูน่ารัก ให้ความรู้สึกเหมือนแบบโดนแล้วไม่เจ็บ Lissandra มันลงไปก่อนฉันนะนะ อุ้ยแล้วยีมาแล้วด้วย จะไปทันไหมวะ แต่เอาตรงๆเวลาฉันเล่น Lissandra ฉันไม่กลัวยีนะ คือจับตายเลยหนึ่งแมตช์ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวจะแก้แค้นให้ อีโมนินแกไม่รอดแน่ เข็ดไปซะ บึ๊บ Oh my gosh แล้วพวกเธอดูเอฟเฟกต์ระเบิด ปุ้งปุ้งปุ้ง แบวมาก คือมันจะเป็นแบบสีชมพูเนาะ แล้วก็ระเบิด เหมือนแบบให้ feel แบบปาร์ตี้อะไรอย่างงี้ โอเค ได้ของแล้วก็กลับเลยดีกว่า ฝั่งนั้นนะคือตัวบางเยอะมากเนาะ แล้วฉันอยากทำแบบเป็น feel one shot ก็คือต้องออก Infinity Orb เลย skill เราจะได้ติด cri ช่ำ จะได้หรอ ระวังมันล็อกนะลูเซียน โอ้ชิบหาย เริ่มเหรอ เริ่มแล้วค่ะ ไว้ตายแล้วมานางเอกจะช่วยนี่ ซีนางเอกของจริง บวกได้นะ แต่ว่าฉันไม่เข้าก่อนค่ะ เพราะว่าเลือดฉันไม่ได้พร้อมบวกขนาดนั้น แต่ว่าฉันจะบวกตามถ้าเพื่อนเปิดให้ อ่ะก็เตรียมตัวแช่ตัวเองละหนึ่งแมตช์ และฉันคือชอบมากเวลา ulti ใส่ตัวเองแล้วคือดูหวานมากอะแต่ประเด็นสำคัญดู เวลาออก Soul Stealer พวกเธอ ulti 20 วิ คือ cooldown เร็วมาก นี่แหละคือสิ่งที่ทำให้ฉันรู้สึกว่าฉันชอบออก Soul Stealer กับ Lissandra เนาะ ulti มา cooldown ไว อะไรอ้วนมีจิตมาแล้ว ว้ายไม่ได้ละฉัน หรือคิดว่ากลัวหรอ กูไม่เหนื่อย กูสู้ได้มาสิมา มาค่ะ โดนล็อกขาเรื่อยๆอ้วนมีจิตแช่ตัวเองอีกหนึ่ง สวยหวานมาก แต่แท่นตอนที่แช่ตัวเองสีชมพูแบบเนี้ย ให้ feel บาร์บี้อยู่นะ มาปิดหลังแล้วพร้อมบวกค่ะ เริ่มได้ ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ได้แอดแหละตัวหนึ่งฉันเชื่อว่างั้น เข็ดโอเค แล้ว ulti ฉันใช้ได้แล้วพร้อมบวกค่ะ พร้อมบวกค่ะมี ulti อยู่ ตามซินเฉาไปก่อน เอาไงเอาได้นะอ่ะก็เตรียมตัวอุ้ยไม่ก็ โอ้ my goodness ฉันแช่ตอนนาติรุต ulti พอดี ถอยก่อน คือแบบเมื่อกี้ล่อซื้อ ulti นาติรุตได้ ทุกคนคะมามังกรค่ะ มังกรเนาะ please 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 มาช่วยกูดิ มาช่วยหน่อยจะตายอยู่แล้วค่ะ Oh my god สักทีเนาะพอได้มังกรปุ๊บเพื่อนตายสนั่นปั๊บ จะเข้าก็เข้าได้นะคะเดี๋ยวรอตาม แต่ต้องระวังยีไหลไว้หน่อยก็ดีเหมือนกัน คิด ได้อยู่แหละ อึดเนาะอึดเนาะ โอเคมีเคทลีนดันฟรีอยู่ด้านล่างอ่ะต้องกลับไปกันสักคนก่อนนะตอนเนี้ย ศึก AD ปะทะ AD หรือเปล่าน่ะนี่ไงไปแล้วจริงๆด้วย โอเค ท่านก็เดี๋ยวขอสารแหน่นิดนึงนะคะจบ รับบทนางสารแหน่แล้ว1แมตช์โอเคค่ะตอนนี้ได้ลาบาดอนแล้วเนาะคิดว่าน่าจะ one shot ตัวบางๆได้เลยเนาะพวกแอชเคทลีนหรือแม้กระทั่ง Lissandra เนี่ยถ้ากด ulti ไม่ทันก็คือเตรียมคิดเพื่อนมาบารอนหน่อยไหม น่ะฉันมีความรู้สึกว่าพอมาอยู่ในเกมอย่างเงี้ย ผม Lissandra ดูน้อยจริงๆนะดูปอยอะ คือดูน้อยมากคือมันดูไม่หนาเท่ากับ skin ร่างต้นอะแต่ก็พอเข้าใจได้เนอะว่า skin ร่างต้นมันเป็นการแบบถักเปียมามันก็เลยดูหนาแต่อันนี้คือแบบเป็นปอยเดียวๆมาแต่คือเนาะถ้าเธออยากได้ผมหนาทำให้มันหนากว่านี้ก็ดีอะ มาเอามังกรกัน นะคะ ช่วยเอามังกรหน่อยนะคะ โอเคจะมีแค่นอนทีเฮกซ์คนเดียวเหรอที่จะมาช่วยฉัน แกแรงมาก ฮัลโหล เอาจริงดิ ฉันรู้สึกว่าป่าไม่สนใจมังกรแล้ว ไม่สนใจมังกรมังแกแล้วคือไปคิวสนั่นแล้วตอนเนี้ยคือแบบแล้วกูเกือบตายค่ะ เอามังกรเกือบเข็ด แต่ก็คิดว่าตานี้น่าจะจบแล้วแหละเพราะว่าเราได้โซมังกรแล้วก็แถมมี TH อีกตอนนี้น่าจะดันบ้านจบได้เลย นะคะเอาแล้วอีนางมูนินแกไม่รอดแน่อีนางมูนินเตรียมเข็ดเปรียบเทียบ ulti ค่ะทุกคน ulti เราดูแบบแบวๆหวานๆแต่ดูไม่เจ็บเลยนะในขณะที่ ulti ล่างต้น เนาะดูทรงพลังมากกว่าอีกนะเอาดีๆโอเค จบเลยจบเลยฉันว่า ยีคงไม่มาแล้วแหละคงไม่มากันแล้วตีบ้านให้มันแตกๆไปเลยนะคะ โอเคค่ะ ก็เป็นไงบ้างคะสำหรับการรีวิวสกิน Garden Party ของ Lissandra นั่นเองนะคะ ส่วนตัวมองว่ามันก็เป็นธีม skin ที่น่ารักแบ๊วๆหวานๆนะเนาะ ถ้าใครไม่ชอบแบบสไตล์เนี่ยก็คงอาจจะไม่ชอบ skin นี้เนาะ แต่ว่าสำหรับฉันคือฉันชอบอยู่ แต่ติดตรงเดียวนี่แหละ ติดตรงผม มันดูน้อย มันดูไม่หนา แต่เธอชอบผมหนาๆค่ะ แล้วเอฟเฟกต์ก็ดูแบ๊วๆหวานๆซะเหลือเกิน ดูไม่เจ็บเลย เอาดีๆ ก็ถ้าชอบใจคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง SERASEJAI ด้วยนะคะ และสำหรับใครที่ยังไม่กดกระดิ่ง ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเนาะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วก็เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย